สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อน FC โชคดีชาแนลทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับ ก็ตรงวันที่ 15 แล้วนะครับ วันนี้แอดก็มาตามฝันคุณยายนะครับ ก็ทีแรกว่าจะลงพร้อมกันทีเดียว 2 คลิปเลยนะครับ แต่ปรากฏว่าคลิปค่อนข้างยาวนะครับ แอดก็เลยแบ่งเป็น 2 คลิปเลยนะฮะ ก็ยังมีฝันอีกฝันหนึ่งที่คุณยายก็รอย้ำดูนะครับ แต่ต้องบอกเพื่อน FC นะครับว่างวดนี้สัญญาณค่อนข้างดีนะครับ ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะรอดูว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้อีกทีเนาะว่าคุณยายจะย้ำตัวไหนนะครับ แล้วก็มีอีกหลายท่านเลยนะครับ ที่แอดยังไม่ได้ไปหานะครับ ไม่ว่าจะเป็นตาสะนะครับ <laughs> ตาสะก็ถ้าแกไม่ฝันจะแกไม่มั่นใจ แกก็ไม่กล้าลงนะครับ แกก็คือเขาไม่ได้หวงนะครับ เขากลัวว่าเลขไม่เข้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เขาอายนะครับ บางทีบางคนนะ ถ้าบอกแล้วบอกไม่ถูกแล้วเขาก็ไม่กล้าบอกนะครับ แกบอกถ้าเห็นเลขเหมือน 519 อย่างนั้นนะแกถึงจะกล้าลงนะครับ แล้วก็เหลือช่างโดะด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงเรามาฟังความฝันแรกของคุณยายกันก่อนนะครับ เพื่อจะเป็นแนวทางให้กับเพื่อน FC ก่อนนะครับ แอดหาที่นั่งก่อน ฝันแรกของคุณยายนะครับสำหรับงวดนี้นะครับ ก็คุณยายก็ฝันว่าเดินไปไหนไม่รู้นะครับ ในฝันนี้แกรู้สึกเหมือนใจลอยนะฮะ ก็เดินไปเดินไปสักพักก็เจอคุณตาเนี่ย หรือคุณพ่อนะซึ่งเป็นแฟนกันเนาะ แกก็เดินไปด้วยกัน สักพักก็พอเดินไปได้สักแป๊บหนึ่งนะครับ คุณพ่อก็หายไปไหนไม่รู้นะครับ แล้วคุณยายก็เดินไปเห็นเหมือนตึก แกบอกตึกใหญ่มากนะครับ คนก็กำลังแย่งป้ายกันอยู่นะครับ ป้ายแบบป้ายเล็กๆนะ แล้วก็มีคนเขาประกาศนะครับ บอกว่าให้มารับป้ายเป็นป้ายบัตรคิวอะไรเงี้ยนะ คุณยายก็เลยถามว่าบัตรคิวตรวจโควิดใช่ไหม หรือเป็นบัตรคิวธกสนะครับ แต่เขาบอกว่าไม่ใช่นะครับ มันเป็นบัตรคิวของธนาคารนะครับ แกมองดูธนาคารก็ใหญ่โตนะครับ แบบเหมือนเป็นแบบอะไรฮะ แกบอกเหมือนมันปูด้วยหินนะ หินใหญ่ๆ หินอ่อนอะไรเงี้ยนะครับเนาะ แกก็เลยไปกับเขานะครับ แล้วก็ไปได้บัตรคิวมาใบหนึ่ง แต่ที่สังเกตเห็นนะครับ แกมองดู แกก็งงว่า เอ๊ะทำไมบัตรคิวมันเหมือนกันทุกใบเลยฮะ ก็เลยถามพนักงานเขานะฮะ เขาก็บอกว่าที่นี่บัตรคิวจะเหมือนกันนะครับเป็นเลขเดียวกันหมดเลยนะครับ พอแกมองไปก็เห็นเป็นตัวเลขนะครับ ก็คือเลข264นะครับ นี่คือบัตรคิวนะครับ แล้วก็พออยู่ๆสักแป๊บหนึ่งนะครับก็ สักพักหนึ่งคุณยายก็บอกนั่งอยู่แล้วก็เห็นมีเด็กผู้หญิงสวยนะไม่ใช่เด็กนะน่าจะเป็นสาวแล้วแหละ ก็เดินมาเดินมาเหมือนเดินขึ้นมาจากข้าง เดินมาจากข้างล่างนะครับขึ้นมาเพราะว่า ตอนที่แกเข้าไปในตึกก็มันจะเหมือนมันสูงๆเนาะ ก็ไม่แน่ใจว่าตึกนั้นจะเป็น <laughs> กองสลากหรือเปล่านะครับ คุณยายก็เลยเรียกเด็กว่าเด็กสาวหญิงสาวคนนั้นนะครับ ว่า เอ้า ทำไมไม่ไปรับบัตรคิวเหมือนคนอื่นล่ะ คนนั้นเขาก็เลยตอบว่า เขาก็ บอกว่าเขาอยู่ข้างล่าง ข้างล่างเขาก็แจกบัตรคิวเหมือนกันนะครับไม่รู้สิ แล้วคุณยายก็บอกเอ้าข้างล่างเขาก็แจกเหรอ แล้วข้างล่างเขาแจกเบอร์อะไรนะครับ คุณยายก็ถามไปอย่างนี้ หญิงสาวนะครับสาวสวยมากเลยนะครับคุณยายบอก ก็เขาบอกว่าข้างล่างบัตรคิวเขาได้เลขนี้นะครับเลข13นะครับ ก็นี่น่าจะเป็นฝันแรกเนาะ ก็ ร้องให้เอาบัตรคิวเขาก็ตะโกนเหมือนกันนะตะโกนให้มาเอาบัตร มาเอาป้ายนะเขาไม่เรียกบัตรคิวที่แรกเขาเรียกป้ายให้มาเอาป้าย แล้วก็ คุณพ่อที่แกฝันเห็นก็อายุ62เนาะ ก็น่าจะชนกับ บัตรคิวแรกนะครับที่ให้นะครับ264หรือ462ได้เนาะถ้าตัดเล่น กับหัวกับหาง แต่ก็นี้ก็เหมือนพูดลักษณะชี้เป็นล่างเลยเนาะ13ก็ เป็นบัตรคิวเหมือนกันนะครับมาจากข้างล่างนะครับ อันนี้คือฝันแรกของคุณยายนะครับ ส่วนงวดนี้ที่แอดบอกว่าสัญญาณชัด ค่อนข้างชัดเลยนะฮะ เรียกว่าชัดเหมือนงวด19เลยนะครับเดี๋ยวยังไงเพื่อน FC ก็ ติดตามนะครับเพราะว่ายังไงพรุ่งนี้ เพราะว่าช่วงบ่ายแอดก็ต้องไปทำเพลงต่อนะครับไปถ่าย MV อะไรเนี่ยนะฮะ Relix นะครับ อีกไม่นานคงจะต้องได้ฝากช่องใหม่นะครับ วันนี้เราก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามนะครับ ก็ยังไงเพื่อน FC ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับ และพรุ่งนี้เรามาจับสัญญาณกันอีกทีนะครับว่าตัวเลข จะไปในทิศทางไหนนะครับ แอดว่างวดนี้มีลุ้นอะ <laughs> มีความรู้สึกอย่างนั้นนะส่วนตัวเลยนะไม่ใช่ส่วนตัวหรอกเพราะว่า สัญญาณมันชัดมากนะครับ เอาละครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามนะครับ ยังไงวันนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ